เพลงใหม่เพลงใหม่
ผู้บ่าวลูกเจ็ด
เอาไปฟังได้ครับ ว่ามันติดตะลูกติดหอนแม่มัน ปลาเฉียบ เลยปลาเฉียบเลย
เอาแต่
หากิน
ทางใดอ่ะ
ไปล่ะมันอยู่ใส่ทั้งไหนล่ะครับ
มันอยู่ใส
ใส อยู่ใส พูดเลย ระวังเด้อบังเห็นบ่หั่นน่ะ ควาย ควาย ควาย
หันหน้าไปทางพุ่นให้ อย่าหันหน้ามาทางพี่ครับ โอ้ยบังโอ้ยบัง มาทางพุ่นทางพุ่นครับ เอายางอ้อมอีกตัว
ไปพุ่นกับงัว บังงัว บังงัว
ใสใสอยู่ใส
พุ่น
โอ้ ไปเอาไปกลับ
โอ้ย วิถีชีวิตหากินคือวานแหเนี่ยล่ะบางเทีก็อุปสรรคก็คือเจอหนอกเจอน้ำ บางเทีก็เจอปลาคอใหญ่ก็ถือว่าโซกวานลงไปกันพอขี้ข้วยก็สิทิม เจ้าเอากล้วยลงในน้ำ ไปพากันไปบ้านแห กล้วยบอง บองกล้วย กล้วยกล้วยเขาเอาตะกี้ น้ำนิ่งไหลลึกนะครับอาจจะเราคาดการไม่ได้ว่าเดี๋ยว เอาแล้วว้ายคือเป็นสัตว์ แปรแลบแซบทั้งสัตว์ บ้านแหจะได้ยังแปรแลบแซบ
เย่าน้ำปลาเนี่ยอาจารย์
ยาน้ำปลา
เย่าน้ำปลา
ยาวน้ำปลาแสดง
ปลาคอมันที่เป็นเย่าๆสิ อันไปเข็งมันจะเป็นลืม
โอ้แสดงว่าหวานแบบฝีมือเลยบิว หวานแบบยาว
ๆหวานแบบปลาคอ
หวานแบบยาวน้ำปลาเลยเฮีย ฝีมือจริง
เปลี่ยนเรียบเสียบ
ฝีมือมาก อ้าวได้อีกแล้ว แบบนี้ว่าธรรมดาได้อตร
อันตราย
ไม่ธรรมดา ฮะ
จะพอคำคมมาเอง มาอยู่หน้าหลาย
มันถึงเกินหาพอดี
ตาไม่ดีอะไรผิดไหมตาไม่ดี
โอ้มันแผ่แสง
เอา
ตาบดีเนี่ยคือมันแผ่แสงมันเห็นไฟดูพ่อเบิ้งไปเบิ้งมาปืนเนี่ยมั่วเขามั่วเขาตาบดีคู่มือเนี่ยเห็นเป็นซีเลนเลย
เห็นไฟตัวหน่อย
แผ่แสง โอ้ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยคือปัญหานักอะ ปัญหาบ่มีปัญหาหยังเลยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า วานลงไปอันบ่พอปลาพ่อตั้งงา ไอ้สัส
นี่ วันนี้ไอ้พวกเขาบอกอย่างนั้น ฟังอย่างเดียวเลย
แต่ตรับมาเองอ่ะ
บ่อยากฮู้ว่า
เนาะ ล่มพัดทิวไผ่ได้เหมือนกัน
ปลิวสวายปลาย ไผ่ลมคงนานาปนหอมกลิ่นกลนต้มใบข้าว
แต่ว่าขยะไปหันก็มีเห็ดคนกลุ่มใหญ่เลยครับพี่หันเนี่ย
โลดอกไล่เทียง หัวปลวกต้นแดงบ้านนาวันนี้ไม่ คำแพงเหี่ยวแห้งลึกถึงก้นบึง จะให้ นาน
เป็นตอนเป็นพัน
หวานขึ้นโคก
ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่หวานปลาครับแต่เป็นลักษณะการหว่านหนู เป็นการหว่านหนูครับ ตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาแบบสุภาษิตที่บอกว่าปลาหมอตายเพราะปาก
ปากครับ ประมาณตายเพราะตาก เพราะว่ามันแห้ง
โอ้หวานขึ้นโคกครับ
ขึ้นโคกครับเราจะเอาปลาช่อนครับ
โทษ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  ไอ้สัตว์ มันไม่ยอมแตกเลยว่ะ
เสียเลยเสียเลยแบบ เสียแล้วก็แพงกับซ้ำอีกวันนี้
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ยังใจเย็น ใจเย็นเอาไปยัง เอานี้ยัง
ฮอนฮอน
ห่อนครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ฮะ
ห่อนมาครับ ห่อนมาครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังจังครับฮ้อนจนตับเก็บจังสี่พัดลมมันยังเอาบ่อยู่หรอบังดูบ่รู้ทั้งผัดทั้งบี้โซฟานอนมาหลายปีเบื่ออีหลีสิออกมาเบิ่งไหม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 ไทยหัวใจเสียง ซิมดู เอามาซิม
โอ้ย ไปพูดไปพูดเฮียไป
น้ำ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จนลาเดียว ไปยังไง
ไอ้ละบ่
จื้อบ่
ใจ จื้อบ่ใจเออเออเออ
เป็นไรบ่ล่ะครูบา
บ่ดึงดึง
เฮ้ว
ดึงแห้งหนึ่งสอง
เฮ้ว
หนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง
สามคำว่า36ก้อนนี่เป็นยังบาท
36ก้อน
เป็นยังบาท
36ก้อนเป็น60 บาท
60 บาท
อืม
คัน142ก้อนเนี่ยเป็น
โอ้
บาท
ย142ก้อน
แมน
จักขึ้นกัน
เป็นแม่ค้าต้องเรียกเร็วเลย
เป็นแม่ค่ะเพราะไม่เคยมีใครซื้อหลายปานนั้นมั้ง
โอ้ยก็จะบอกหือไปไปไป เอาก็ไม่แถมดอก
เจ๊
ที่แถมเอานี่จ้าแถมจ้า
แถมละเด้อโอ้ยหูท่านแม่ค่ะ
ตามยิงกับตามยิงโอ้ยไม่แถมดอก
หูท่านแม่ค่ะพักเลย
อืม
สปกับมีแต่แป้งละใส่หมูหน่อยละ
นั่น สั่นแล้วล่ะ
แต่ว่าแซ่บนี่เจ้านี่แซ่บอันนั้นหมายถึงเจ้าอื่นอันนี้เจ้านี่ให้หลายให้หมูหลายแต่ว่าเป็นกับเป็นหมูที่ถือไฟช็อตนั่นละเอามาเฮ็ดสลับเปานั่นละ
นั่นละ ใครอยู่เพราะว่า
แต่ว่าบ่เป็นเจ้านี่เจ้าอื่นเจ้านี่หมูอีหลีแป้งกับแป้งอีหลี แป้งกับแป้งหมูโรงงานเขาไฟใหม่กับไปลักหน้าละ แต่ว่ามันบ่เป็นเจ้านี่ เจ้าอื่น แต่ว่ารถคันเนี้ย เอ้ยคือรถพอกูว่ะ หลายปีเลย มันเครื่องมึงอย่างนี้นะ
เชียร์อะไรเบียร์
อันนี้เอาเข้มไปก่อนจ้า
ครับผมนี่เป็นซอสขนมจีบป่ะนี่
เป็นโอ้
ซอสจีบที่ขนมจีบป่ะ จะลองใส่ไหมเอาใส่ เป็นบ้านนี่เป็นบ้านยังไงยังไงเอาเกล ล้างมือ
เกี่ยวความแล้ว
จะบาทกันครับทั้งหมด
250 บาทจ้ะ
เปล่า
เอาเงินกับไอ้ไม้เด้อ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
<laughs> อ๋อโอน
สแกนได้จ้า
โอนไปก่อน นี่ดิ